สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับวันนี้จะพากันไปพบกับเรื่องของ 8 ขั้นตอนง่ายแก้หนี้นอกระบบลงทะเบียนออนไลน์ผ่านมือถือง่ายๆด้วยตนเองนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 กันเลยนะครับก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็มีการลงทะเบียนนะครับเปิดมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 กันแล้วนะครับมีหลากหลายช่องทางจากที่นายเอกได้นำเสนอไปแล้วนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเดินทางไปด้วยตนเองไปที่อำเภอหรือสำนักงานเขตนะครับแล้วให้เจ้าหน้าที่ช่วยจัดการดำเนินการให้นะครับทีนี้วันนี้จะพาไปดูนะครับวิธีการดำเนินการด้วยตนเองผ่านโทรศัพท์มือถือง่ายๆไม่ต้องเดินทางไปนะครับบางคนเนี่ยอาจจะอายหรือบางคนเนี่ยไม่สะดวกในการเดินทางนะครับเราจะไปช่วยกันในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบด้วยกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับให้ทุกท่านนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดีนะครับไทยดี THAI แล้วก็ D นะครับตัวนี้นะครับสแกน QR code ได้เลยนะครับใครที่ใช้โทรศัพท์ Android นะครับระบบปฏิบัติการ Android สแกนที่หน้าจอที่เห็นตรงนี้ได้ทันทีเลยนะครับแคปเอาไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ทำการสแกนได้เลยนะครับสำหรับมือถือในระบบ Android นะครับ สแกนแล้วติดตั้งแอปพลิเคชันไทยดีให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นระบบปฏิบัติการ iOS นะครับใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับก็สแกน QR Code นี้ได้เลยนะครับ หรือจะแคปหน้าจอเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับต่อไปนะครับเมื่อท่านเนี่ยนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าขั้นตอนต่อไปหลังจากการติดตั้ง แอปพลิเคชันไทยดีเรียบร้อยแล้วเราจะต้องมีการดำเนินการต่อนะครับ ให้ทุกท่านเตรียม บัตรประจำตัวประชาชนเอาไว้นะครับ แล้วทำการเปิด หน้าแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับ แล้วเราจะต้องลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีก่อนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่2หัวข้อให้ทุกท่านเลือกนะครับให้เลือกเป็น หัวข้อลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับเลือกลงทะเบียนด้วยตนเองมันจะมีลงทะเบียนด้วยตนเองกับลงทะเบียนผ่านเจ้าหน้าที่นะครับให้เราเลือกลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ แล้วระบบนะครับก็จะพาทุกท่านให้อ่านข้อตกลงต่างๆนะครับในขั้นตอนที่2นะครับให้ทุกท่านกดยอมรับนะครับเลื่อนลงมาแล้วก็กดยอมรับทีนี้ขั้นตอนที่3และ4นะครับจะต้องทำการถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนทั้งด้านหน้าและด้านหลังเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนวางในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับและถ่าย ตามรูปในลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่4ก็จะเป็นด้านหลังนะครับถ่ายด้านหน้าด้านหลังให้เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับขั้นตอนที่5และขั้นตอนที่6นะครับก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนให้ดูว่าข้อมูลที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันถูกต้องไหมนะครับเพราะว่าเขาเอาข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนของเราเข้ามาในตรงขั้นตอนที่5นี้แล้วนะครับก็จะขึ้นเลขบัตรขึ้นชื่อขึ้นนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับอะไรต่างๆนะครับเลขหลังบัตรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็กดยืนยันนะครับกดที่ปุ่มยืนยันเสร็จนะครับ ระบบก็จะพาให้ทุกท่านเนี่ยถ่ายรูปใบหน้าของท่านเองนะครับเพื่อตรวจสอบความถูกต้องในการยืนยันตัวตนนะครับห้ามใส่แว่นนะครับก็ถ่ายนะครับบางทีมันอาจจะให้หมุนซ้ายหมุนขวาเอียงหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็คล้ายๆกับแอปพลิเคชันธนาคารเลยนะครับตรงนี้ก็ ถ่ายไปให้เรียบร้อยแล้วก็จะ ทำการยืนยันนะครับเมื่อ ตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยก็กดปุ่มยืนยันนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ระบบจะให้ท่านเนี่ยใส่รหัสผ่านท่านต้องสร้างรหัสผ่านเองนะครับ8ตัวนะครับห้ามใส่เป็นเลขเรียงกันนะครับใส่เป็นเลขที่ท่านจำได้เองนะครับ8ตัวนะครับ แนะนำอย่างนี้เอาเป็นเลขโทรศัพท์มือถือหรืออาจจะเป็นเลขอะไรต่างๆที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเราอาจจะมาผสมกันนะครับอะไรประมาณนี้เราจะจำได้นะครับแล้วก็ไม่มีใครสามารถมาล่วงรู้ได้ว่าเราเอาเลขอะไรมาผสมกันในรหัสผ่าน8ตัวนี้ย้ำนะครับต้องเป็น8ตัวนะครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่สามารถดำเนินการต่อได้นะครับใช้รหัส8ตัวนะครับแต่ห้ามเป็นเลขเรียงกันอย่างเช่น1 2 3 4 5 6 7 8อย่างเงี้ยไม่ได้หรือเลขตัวเดียวซ้ำกันเลย8ตัว1 1 1 1 1 1 1 1เงี้ยไม่ได้นะครับอันนี้แจ้งกับพี่น้องไว้นะครับเวลาดำเนินการตรงนี้ก็ เอาให้เราจำได้นะครับ อย่าให้ลืมกันละกันนะครับ แต่ว่าให้มันปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับรหัสผ่านตัวเลขตรงนี้ 8 ตัวนะครับ แล้วระบบก็จะแจ้งเตือนว่า ขอความยินยอมนะครับ นี่เรียบร้อยก็กดยืนยันนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในกระบวนการลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยดีนะครับ อันนี้เป็นการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านลงทะเบียน ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบเนี่ยนะครับมันจะมีตัวเมนูที่ขึ้นมานะครับว่าท่านต้องการที่จะลงทะเบียนนะครับ แก้ไขปัญหา ของ หนี้นอกระบบนะครับ ก็ให้ท่านกดลงทะเบียนไปนะครับ เมื่อท่านกดลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ระบบนะครับก็จะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้ท่านเนี่ยนะครับ เลือกนะครับ ใส่ข้อมูลตามจริงนะครับ ใส่ข้อมูลตามจริงว่าเป็นหนี้จากที่ไหนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปให้เรียบร้อยตรงนี้เดี๋ยวผมจะแชร์ หน้านี้ให้นะครับ ก็จะเป็นมันจะมีเมนูขึ้นมาว่าลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะแชร์หน้าจออันนี้ให้นะครับ ที่เป็น นี่ สำหรับหน้าจอนี้นะครับนี่ครับ สำหรับหน้าจอนี้จะเป็นขั้นตอนในการลงทะเบียนนะครับ ระบบแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะครับ เมื่อลงทะเบียนแอปไทยดีเรียบร้อยแล้วจะมีเมนูเนี่ยขึ้นมา บอกว่าให้ลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบนะครับ ก็ให้ท่านดำเนินการกดที่ปุ่มเริ่มลงทะเบียนนะครับ กดตรงนี้เนาะพอกดเสร็จแล้ว ระบบมันก็จะให้ท่านทำการใส่ข้อมูลเข้าไป ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็กดยินยอม เนี่ยเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาบอกว่าสถานะเป็นอย่างไรในการลงทะเบียนจะมีสถานะขึ้นบอกนะครับ อันนี้คือเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเนี่ย นะครับ ก็ตรงนี้ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วก็เมื่อ ลงทะเบียนเรียบร้อย มันจะมีเมนูที่ขึ้นว่าตรวจสอบนะครับ ท่านก็ลองคอยคลิกเข้าไปตรงที่เมนูตรวจสอบเนี่ย คอยคลิกเข้าไปอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ถ้าใครที่ดำเนินการด้วยตนเองแล้วไม่สำเร็จนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมทดลองแล้วนะ ผ่านแอปพลิเคชันไทยดีนี่แหละนะ ระบบมันยังมีการ ค้างในบางขั้นตอนนะ อันนี้ต้องแจ้งไว้ตามตรงๆนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาหน้าจอที่ทำเองผ่านโทรศัพท์มือถือมาให้ทุกท่านดู เพราะว่าของผมเองเนี่ยแอปมันค้างนะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆหรือมันติดปัญหาตรงขั้นตอนใดก็แนะนำไปที่อำเภอให้เจ้าหน้าที่ช่วยดำเนินการให้จะง่ายและสะดวกที่สุดนั่นเองเพราะว่าเจ้าหน้าที่สามารถทำผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ได้ด้วยเช่นกันเขาก็จะดำเนินการให้หรือว่าทำผ่านตัวแอปพลิเคชันที่อยู่บนเครื่องของเรานี่แหละแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมีเทคนิคในการดำเนินการให้ถ้าใครติดขัดนะให้ไปที่สำนักงานเขตหรือที่ว่าการอำเภอที่ใกล้บ้านท่านได้เลยนะครับแต่ถ้าใครทำดำเนินการขั้นตอนที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ได้ก็รอการตรวจสอบนั่นเองเดี๋ยวเขาก็จะมีการให้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับและอาจจะมีการดำเนินการใดๆต่อไปนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามกันต่อนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรกันต่อไปในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบอันนี้นะครับเดี๋ยวคอยมาติดตามกันต่อในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ